เอาละเว้ยปลดล็อกตัวละครเคาทูเล่นด่าน Battle of He Fei ฝ่ายง่อก๊กง่อก๊กนะไม่ใช่ฝ่ายซุนเกียน หรือใครจะเล่นตัวละครกำเหลงโหมดเนื้อเรื่องก็ได้นะจะมีด่านนี้อยู่ ดูในส่วนของภารกิจ ทำภารกิจที่ 1กำจัดโจหยินและเคาทูภายใน 10 นาทีก็จะปลดล็อกเคาทูออกมา โอเคเข้าใจยังถ้าไม่เข้าใจใต้คลิปมีบอกเด้อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธก่อน อันนี้เล่น ID ที่ 2 นะไม่ใช่ ID แรกไม่ใช่ ID หลัก เอาชิ้นไหนดีวะ ชิ้นนี้แล้วกัน อ่ะไปเลย จอย 2 ก็ไปเช่นกันเล่น2จอยแต่เล่นคนเดียว เอาตัวละครมาปั้นครับ <laughs> เตียนอุยเตียนอุย โอเคด่านนี้ ก็ถ้ามันยาวไปเดี๋ยวผมจะขอตัดนะ เพราะว่าดูท่าด่านนี้แม่งเล่นโคตรยาวแน่นอน เพราะว่ามันต้องยึดป้อม บนซ้ายขวา ของศัตรูอ่ะมันถึงจะจบด่าน ก็ประมาณนี้เนาะ มาขั้นแรกแล้วก็ยึดพื้นที่ครับยึดทรัพย์จ้าอีก23ตัว มาอยู่ไหน ไอ้พวกยามหายไปไหนหมด ไม่มีงั้นก็ฟันเลยมันเหลือแค่13ตัว มาดิ11ตัว วิ่งหนีไปไหน เค9ตัว แม่ลดลงช้าว่ะ เค8ตัว มาดิมาดิ6ตัว5ตัวมา เอ้ยแม่ทัพมันมาแม่ทัพมันมา แม่ทัพมันมาเสริม มันเข้ามาแล้ว จะทำไมเข้ามาทำเพื่อ โอ้ โอเคยึดค่ายนี้ไว้ได้เรียบร้อยแล้ว มา ไปกันต่อ นะ ชนแม่งเลยอ้าวชนเลยแม่งหมาพยศ เอาเด้ นี่เล่นโหมด easy นะมาแค่ปลดล็อกตัวละครเท่านั้น โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง ไปประตูเปิดต้อนรับโอเคขอบคุณครับ <laughs> ทางฝ่ายศัตรูมันจะหนีไปพอดีไงประตูมันเลยเปิดโชคดีของเราไป มาครับ ยามกำจัดยามให้หมด โอเค40ตัว42ตัว มา มาแล้วนี่หัวหน้ายามโดนเข้าไปยึดทรัพย์ เรียบร้อย ไปปราบหมูน้อยเคาทูกัน มาหมูน้อยเคาทูข้ามาแล้ว มานี่ โชว์เข้าไปนี่หมูโชว์ป้าย่าฮ่า กำเหลงตัวละครที่โกงโกงกว่าลิโป้อีก ฮ่าฮ่าเอาดิ มาเฮ้ยจะกระโดดไปไหนอะโถเอ้ย บล็อกเหรอบล็อกอย่างนี้ต้องโดนสามเหลี่ยมนี่ มา ยุบยากด้วยนี่เร่งเครื่องแม่งไงเอาเชปะทะคารม อย่ามาเผือกได้ไหมเฮ้ย ไอ้ มาแล้วสวย เอ้ยโอ้โหแม่งมูโซปะทะ มาดิ แหม ไม่มีแฟดเลย มาเลยตียาก ตีนาน มาตามทัพมังกร แม่มูโชไปเลย ตายไหม ฮะ กดจนกว่าจะตาย โอเคเรียบร้อยโว้เย่ เสร็จไปหนึ่ง ตรงนี้ทำยาวไปแม่งเดี๋ยวขอตัดดีกว่า ชุดเกราะ มาโจหยินขามาแล้ว โตเข้าไป เอาฮู้ หัวชิง มีแล้วนี่หว่าโถ่เอ้ย โอเคโจหยินอยู่ไหน อยู่มาแล้วน้อง อยู่นี่เองเฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย โดนเคาน์เตอร์ว่ะ เอาดิมา บ่อยั่นอยู่แล้ว300ตัวเร่งเครื่องต่อ ปั๊บ จากการโจหยินอีกหนึ่งตัว ก็จะปลดล็อกเข้าทู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มันไม่มีคิติคออ่ะ ไม่งั้นมันก็ตายไวกว่านี้เนี่ย นั่นแหละ ทำอะไรกระโดดเหรอ อย่า จ้าเราต้องเป็นคนปราบนะ ลืมบอกไป เฮ้ยโอเคเรียบร้อย สวยสวยพี่สวย รอภารกิจผ่านโอเคภารกิจผ่าน ยึดทรัพย์ โอเคยึดทรัพย์ได้แล้ว ดูภารกิจกันนี่ไงภารกิจที่1เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วอ๋อเฮ้ยสีหลงมาดีมาดีเฮ้ยข้าไม่สนเจ้าหรอก มา โดนเข้าไปมูโชไม่ ยึดครับเราต้องยึดที่นี่เราต้องยึดที่นี่โดนตี มาเลย มาเลยเกียร์2มาต่อ ไอ้ขวานขวานเก็บขวาน เฮ้ย100 กว่าตัว เอาดิเฮ้ยไม่ถึง100ตัวแล้วโอ้ ยุบไวมาก มาเฮ้ยจ่อ มาไงมาไงซีหลงเฮ้ยข้าไม่สนเจ้าหรอก ข้าจะยึดป้อมนี้ มา6ตัว5ตัว4ตัว หมดเรียบร้อยโอเคผ่าน วู้ฮู้ เราจะกลับบ้านกัน โอเคแค่ภารกิจที่1เท่านั้นนะ ง่ายๆ อุ้ยได้มา4 point up สิครับ up ไปเลย โอเค เอาเลเวล19เตียนอุยได้มา1 point up ไป อาวุธโอ้โห ไม่ดิ โอเค นี่ไงตัวละครเคาทู เล่นได้เฉพาะ free mode กับ challenge mode เท่านั้นนะไม่มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้ยเย่